คือเป็นแล้ว say goodbye เลยคือ รักษาไม่ได้นะครับ แล้วถาวรด้วยคือตาบอดถาวรนะครับอันนี้คือภาวะความเสื่อมที่ขั้วประสาทตา เราเรามาไล่เรียงกันใหม่เนาะมันมีหลายๆชั้นเหมือนเค้กเนาะ
เยื่อเยื่อ
ชั้นแรกนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นด้านหน้าเนาะก็มีเยื่อบุตาถัดมาคือเลนตาถัดมาคือจอประสาทตาแล้วมันมีขั้วตา
จอ ปวด
คือจอประสาทตามันจะมีขั้วตาเหมือนเป็นตัวที่รวมจุด เส้นประสาทแล้วก็ ไหลเขาเรียกว่าไหลย้อนเข้าไปในสมองเราอะ แต่ที่ขั้วที่มันจ่อที่ตรงเนี้ยมันขาดขึ้นมาเหมือนหลอดไฟที่มันขาดที่ว่าจะจะเห็นอะไรไหมครับ มันจะไม่เห็นนะต้อหินคือภาวะ ความเสียหายที่เกิดที่ขั้วประสาทตาเกิดจากความดันที่สูงในตลอดเวลานะครับความดันมันมีทั้งในในเลือดเนาะแล้วก็ความดันสูงในตาด้วยนะคืออวัยวะเราเนี่ยหรือดวงตามันเต็มไปด้วย ของเหลวอะ มันก็จะมีความดันถูกต้องไหมมันมีความดันถ้าความดันไม่มีเลยมันก็ไม่ได้แต่ถ้าความดันสูงมาก มันจะมีอวัยวะหรือมีบางส่วนที่เสียหายนี่คือเสียที่ถ้าเสียที่ขั้วประสาทตาปุ๊บขั้วประสาทตาเนี่ย ไม่สามารถที่จะตอนนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีของของทางด้านการแพทย์นะครับที่จะเอาขั้วประสาทตามาเชื่อมกัน ได้ติดได้นะครับ ถ้าขั้วมันขาดเหมือนหลอดไฟอย่างเงี้ยครับมันขาดชก ระดับเลยนะครับดังนั้นภาวะต้อหินภาวะที่ความดันในลูกตาสูงตลอดเวลา จนกระทั่งขั้วประสาทตาโอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้วขาดชกขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับแล้วเส้นใยประสาทขาดปุ๊บ จอจะดับเลยคือดับในที่นี่คือเรียกว่า มืดสนิทนะครับก็มักคนมักพบในสี่สิบเห็นไหมสี่สิบหกสิบปี <laughs> บอกแล้วว่าสี่สิบมันก็เข้าวัยชราตอนต้นแล้วนะฮะนี่เป็นข้อมูลทางวิชาการนะฮะอาการต้อหินนะครับเนี่ยเริ่มต้นจะเป็นความดันสูงก่อน แล้ว พัฒนา เริ่มนะครับเริ่มนะครับตาจะมัวด้านข้างก่อนมันจะคล้ายๆว่าจอมันจะมืดจากด้านข้างครับ ลานสายตาจะแคบปกติถ้ามนุษย์เราเนี่ยเราจะเห็นเป็นไงด้านข้างพอเห็นไหม
ลาง
อ่าเวลาเราเห็นเพื่อนนินทากันอยู่เป็นไงครับเราเห็นด้านข้างเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันนินทาเราอยู่มันนินทาเราอยู่ใช่ไหมครับอ่านี่เขาเรียกว่าลานประสาทตากว้างครับตอนเรายังเรายังเรายังอายุน้อยอ่า แต่พอเราอายุมากขึ้นเพื่อนนินทาเราไม่รู้แล้วครับเพราะลานประสาทตามันจะแคบลง เป็นเป็นต้อหินเริ่มมาแล้ว คือเพื่อนอยู่ข้างๆเลยนี่
ไม่เห็น
เออไม่เห็นครับเขาเรียกว่าเราจะเริ่มเดินชนครับ
อ๋อ
เคยเห็นผู้ใหญ่ที่เดินชนโต๊ะที่จะแบบก็โต๊ะก็อยู่ตรงนี้เก้าอี้ก็อยู่ตรงนี้เดินชน ล้มเฉยเลย
อืม
เพราะลานประสาทตามันแคบลง เกิดจากเนี่ยภาวะความดันสูงแล้วถ้ามีภาวะแบบนี้ปุ๊บรีบไปตรวจเลยครับรีบพาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ไปตรวจเพราะว่าจะเริ่มเป็นต้อหินแล้ว นะครับแบบเดินชนอะไรที่ไม่ควรจะชนเดินชนในสิ่งที่มันเรียกว่าทุกวันนี้มันก็เดินกันอยู่นะครับ อ่าทุกวันนี้เดินชนเหรอครับ
ไม่ไม่เห็นตาแล้ว
อ๋อ สะบัดหัวนี่คือเดินชนอยู่
เห็นตาแล้วน่ากลัวไม่อยากดู
อ่า อ่าโรคนะครับจะเป็นช้าๆครับและไม่เจ็บด้วยโรคโรคต้อหินเนี่ยมันมันจะทำลายที่ขั้วประสาทตาแล้วมันค่อยๆเหมือนกับเส้นใยมันจะขาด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 อะไรเงี้ยพอทราบทีอ้าวมันจะแคบลงเรื่อยๆจนกระทั่ง เห็นอยู่แค่เนี้ย มันจ้องเนี่ยแล้วเห็นอยู่แค่เนี้ยเป็นกลมๆเนี่ย
อืม
คือเข้ากั้นให้ตาบอดนะครับอันนี้ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่รู้นะ แล้วจะมีแบบเฉียบพลันคืออยู่ๆขั้วประสาทตาขาดชกเลยนะครับก็มีนะครับตามืดตามวลรวดเร็วนะครับนี่เป็นแบบบางรายครับเนี่ยเนี่ยลายประสาทตาเห็นไหม
อืม
ปกติเราจะเห็นจริงๆเราจะเห็นกว้างกว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ถูกต้องไหมครับเราจะเห็น เนี่ยเราจะเห็นกว้างเลยเวลาเราใส่หมวกกันน็อกเป็นไงครับมันจะบังเราถูกต้องไหมเราจะรู้สึกว่าขับรถแล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นอ่ะนั่นแหละคนเป็นโรค เริ่มโรคเป็นต้อหินอ่ะมันเหมือนเราใส่หมวกกันน็อกอ่ะแล้วเราเห็นได้แค่ สั้นลงได้แคบลงอ่ะอ่านะครับก็มันจะแคบลงเรื่อยนี่คือแคบจนแบบ ตรงกลางแล้วก็ดับมืดดับไปเลยนะครับอันนี้ต้อหินนะครับนี่ดูดูหนังสือพิมพ์เป็นไงครับ
อืม
ดูดีๆอยู่ก็เฮ้ยดำจนจนจ้องอะเห็นอยู่ตรงแค่เนี้ยเห็นตรงแค่ จอประสาทตานะครับตรงตรงกลางนะครับอันนี้ก็น่ากลัวทีเดียวนะครับต้อหินนะครับเกิดจากความผิดปกตินะครับได้ด้วยของ ของกรรมพันธุ์นะครับ อุบัติเหตุความกระทบรุนแรงนะครับเช่นมีคนมา ตบหน้าอะไรหรืออะไรกระแทกตาอะไรเงี้ยขั้วประสาทตาก็ เสียหายนะครับ อักเสบครับเช่นเป็นคนป่วยง่ายป่วยบ่อยอักเสบ ก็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 เกี่ยวนะครับ ปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายครับก็เนี่ย อายุครับสี่สิบปีขึ้นไป
อีกแล้ว
อ่าอีกแล้วเหรอ <laughs> อาจารย์เอบอกอีกแล้วเหรอก็สี่สิบปีก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่าเปิดสี่สิบปีมันก็จะเปิดรับทุกโรคนะฮะแล้วมีโรคนี่โรคอะไรให้สังเกต ความดันเบาหวานเบาหวานความดันโรคเนี่ย เบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตเคยได้ยินถูกต้องไหมครับคนเป็นโรคไตเกิดจากความดันสูงและเบาหวาน แล้วไปเสื่อมที่ไตไตยังเสื่อมเลยแล้วตาก็ไม่รอดนะครับเป็นอวัยวะที่บอบบางมากครับก็ ความดันสูงนานๆที่ตาบนก็ นะครับก็เป็นเรื่องของต้อหินนะครับสูบบุหรี่ก็กระตุ้นการเป็นต้อหินนะครับ สายตาเช่นผิดปกติมากๆหรือสั้นมากๆใช้สายตาผิดปกติหนักๆก็มีโอกาสเป็นต้อหินได้เร็วแล้วก็กระทบรุนแรงครับอย่างที่ผมบอกก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเช่นรถชน หรือ เอ่อเคยได้ยินไหมแบบนักมวยอ่ะ
อื
อ่านักมวยตาบอดอะตอนอายุมากๆอะเพราะว่ากระทบกระเทือนตอนวัยรุ่นต่อยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็น่ากลัวทีเดียวนะครับ อ่ะเราจะทราบได้ยังไงเป็นต้อหินนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้เลยยกเว้นการตรวจโดยจักษุแพทย์เท่านั้นเขาจะมีการวัด เวลาไปวัดเนี่ยอาจจะวัดปีละหนึ่งครั้งเนาะเขาก็จะมียิงลมใส่ตาเดินพุพุพุ คือตกใจมากเลยคือเราไอตาตาผมก็คือตาตีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอ่อผมไปตรวจเอ่อ เอ่อคนไข้ครับเอ่อเปิดตากว้างๆหน่อยเออเออนี่เปิดสุดๆแล้วครับเปิดสุดๆแล้วเปิดสุดๆแล้วเปิดกว้างกว่านี้ครับเปิดกว้างกว่านี้ก็เออไม่ไหวแล้วครับนี่สุดๆแล้วสุดๆแล้ว แล้วก็อ๋อจริงๆแล้วนะครับพุดพุดพุดโอ้ย
ผู้หญิงทีเดียวนะ
อ่า มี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 ยิงมียิงมีสองข้างครับมีสองข้างครับก็ยิงพุ มีเขามีตรวจหลายรอบเลยครับก็ตรวจตรวจไปตรวจมาเนี่ยอ่าครับก็มีการตรวจ แบบเนี่ยก็ต้องไปตรวจนะครับเพราะอะไรครับ
นี่ก็สองปี
ทุกทุกปีนะครับพี่บีตรวจเราจะได้ป้องกันเพราะว่าโรคนี้ไม่สามารถที่ มีการเตือนได้เพราะเราจะไม่เจ็บนะครับดังนั้นเราจะสายตามันจะแคบลงแล้วก็เป็นนะครับก็ยังไงให้ไปตรวจทุกๆปีนะครับสำหรับผู้ที่อายุเกิน
สี่
สี่สิบ ปีขึ้นไป <laughs> อีกแล้วนะครับ
ถ่ายรูปด้วยมีถ่ายรูปจริง
มีถ่ายรูปด้วยนะ ผุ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 เลยนะฮะรักษาต้อหินนะครับเขาบอกมีการรักษาด้วยยาจริงไม่ใช่ยาเลยครับยาหยอดตาลดความดัน อืมมันรักษาไม่ได้นะครับคือคนที่เป็นต้อหินถ้ารู้ตอนที่ยังไม่ดับสนิท ชะลอความเสื่อมโดยการลดความดันตาโดยการหยอดตานะครับยาหยอดตานะครับถัดมายิงเลเซอร์ครับแล้วก็ถัดมาคือการผ่าตัดครับซึ่ง ก็ช่วยชะลอไม่สามารถที่จะคืนกลับไปสักเท่าไหร่นะครับ เป็นการรักษาที่เรียกว่าเหมือนประคองอาการมากกว่านะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.